วันนี้โรงเรียนบ้านโนนศรีของเราจัดงาน Shopping day นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปชมว่า เด็กๆแต่ละชั้นเขาขายอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันค่ะ
โนนสีงามเด่นเลิศรู้ รั้วสีชมพูยิ่งดูวิไล งามโขดหินน้อยใหญ่ งามน้ำใจใสดังห้วยสิง จริงเหมือนกล่าวแน่หรือ ว่าน้องคือคนงามยอดหญิง งามเพียบพร้อมทุกสิ่ง หากเป็นจริงขอชมการดา ฟ้าลงมาโปรดให้ฉัน
อันนี้คือบรรยากาศของการ ขายของของแต่ละชั้นนะคะ ดูค่ะ อันนี้ชั้นไหนคะป.5 ขายอะไรคะ หมดหรือยังคะ โอ้สลัดตักเอง โอ้ หมดเลย คุณนางนะคะครูประจำชั้นป.5 ขายดีไหมคะวันนี้
มากค่ะ หมดค่ะ ของไม่มีสต็อกเติมเลยค่ะ
โอ้โห พอมาช้าไปเนาะ สาวๆป.4 ขายอะไรคะ
ขนมปังปิ้งกับกล้วยปิ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ อร่อยไหมคะ เอ้ย มาอุดหนุนลูกหลานเพื่อนเดนอนี่เนาะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
คุณครูบีเป็นยังไง
ค่ะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ
ขายอะไรคะ
ขายกล้วยปิ้งแล้วก็ขนมปังปิ้งค่ะ
เออ
เบสค่ะ
เออ
อะไรนะอันนี้เหรอ
เออ
แตงกวาก็อันนี้ใช่ไหม5 บาทขนมปิ้งซอสแพง
คุณยายวันดีจะอุดหนุนอะไรคะ
เขาทำไม่ทันค่ะ เด็กๆทำไม่ทันเลยเหรอถือ
เอารอก่อนนะคะอ้าวปออะไรคะนี่ป.3ขายอะไรคะ ขายดีไหม โอ้โหแซนด์วิชของป.3 ป.6โอ้โหสวัสดีค่ะ ขายอะไรคะ อ๋อ French fry and fry meatball
อันนี้จะหมดแล้วครับผม
ครูเกตเป็นยังไงบรรยากาศวันนี้
ครับผมสนุกดีครับผมบรรยากาศอยากให้มีทุกเทอมเลยครับผม เด็กน้อยว่าอยากให้มีทุกเดือนครับ
อ๋อมีทุกเดือน How much คะ 10 บาท โอ้ very cheap อู้ you get a lot of money โอ้โห อนุบาลเหรอคะ สวัสดีค่ะ อนุบาลขายอะไรคะ
อะไรคะนี่ Coconut milk
โอ้ coconut milk น่าอร่อย คุณแม่ผอจองนะคะ
อันนี้หมดแล้ว hot dog and crab snack
โอ้ หมดแล้ว โอ้
Chicken leg snack
เออขายดีจังเลยสนุกไหมคะ เอออันนี้ชั้นไหนคะ ปฐมวันปฐมวัน What is this? What is this? Noodle อ๋อ noodle มาม่าขายดีไหมคะลูก โอ้ มีแบบว่า papaya ด้วย เออ What is this? Papaya เก่งจังเลย อามีอาหมิงอยู่ชั้นไหนคะ ฮะ ขายอะไรนะคะ
ตำบักหุ่งครับ
ตำบักหุงเหรอคะ อร่อยไหมคะ อาหมิงไปตำให้ดูหน่อยดิ ตำเป็นไหม
อยากตำ
อาหมิงตำบักหุงเหรอคะ อาหมิงขายอะไร
ตำบักหุ่งครับ
ตำบักหุงตำบักหุงไม่ใส่พริกเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อตำบักหุงให้คุณแม่ผอหน่อยขายครกละเท่าไหร่คะ
5 บาทครับ
5 บาทเหรอ โอ้ อันนี้ปอนอะไรคะป.2คุณครูนักครินทร์ขายอะไรคะ
ขายตำส้มตำค่ะ
ส้มตำเหรอ เออ แล้วอะไรนี่ อันนี้ขายไหมนี่
ขายค่ะ
Mango โอ้ คุณแม่จอง mango นะคะ กับ papaya นะคะหนึ่งครกนะคะ ใครจะตำคะ น้องดาวจะตามตามเลยค่ะ อันนี้ Shopping day ป.2นะคะ น้องดาวกำลังจะตำส้มตำค่ะ เอาเผ็ดๆนะคะ เผ็ดๆนะคะ น้องดาวน้องโดนัท โอ้โห คือมากเลย ถ้าตำส้มตำนี่คือมากเลย น้องดาวอยู่ปออะไเนี่ย
อยู่ป.2 ค่ะ
ป.2ตำส้มตำใช่ไหมคะ แบบเผ็ดนะคะ แบบเผ็ดอือหือครกละเท่าไหร่นะ
คนละ15
ครกหนึ่งนะ ให้แม่ผอนะ
เตรียมมาใส่เลย
โอ้ยทาตำบอกฮวงไหม
ส้มตำส้มตำไว้ไหนเมื่อกี้น่ะ ถือไป
ส้มตำใส่ปลาแดก <laughs> โอ้ อันนี้ใส่อะไรอาหมิง เออเออ
อันนี้น่ะรู้สึกว่าจะขายดีเกิน
เออ
5 บาท
เออระวังมากระเด็นใส่ตาเด้อปลาแดก
5 บาท
เปรี้ยวหวาน
อันนี้ส้มตำป.2นะคะน้องดาวตำค่ะ
เปรี้ยวหวานเค็ม
มีผู้ช่วยนะคะ
ชิม
คุณครูนครินทร์ค่ะ
ชิมชิมนิดหนึ่ง
ให้ชิมนะคะชิมชิมค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอาอะไรไม่เอาตังค์ใช่ไหม ยายยอยชิม โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
โอเค
เก่งเก่งเก่ง
ตามลูกเร็วๆจานไปล้างจานมา
ครูคะใส่หมูเลยเหรอคะ
โอ้ยไม่ใส่เป็นถุงหนูจะขายถุงเท่าไหร่ล่ะ
อาหมิงเสร็จหรือยังส้มตำอ่ะอร่อยหรือยัง
ไม่ได้เหรอ
<laughs> เออ
ทำเลย
อร่อยไหมคะ อะไรคะ ของปออะไร อ๋อ อร่อยนะคะ ไม่มีน้ำหมดขายดีมาก เอาแต่ผัก เออ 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 โอเค thank you thank you อ้าว นี่นะคะ สลัดป.6ค่ะ 10 บาทค่ะ เป็นยังไงคะวันนี้
อร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่างแล้วก็เฟรนช์ฟรายขายดีมากเลย ของโปรดเด็กๆไม่พอเลยค่ะ
เป็นไฟรายป.6เกลี้ยงเล
ค่ะ
ย
แคปสติ๊ก ปูอัดขายดีมากเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อร่อย coconut milk jelly ก็ขายดีค่ะ
อ๋อ
หมดทุกอย่างเลย
บ๊ายบาย เดี๋ยวค่ะ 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 ฟังไม่รู้เรื่องพวกหนูทำอะไรนะคะ อ๋อ ยกต้นกล้วยขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ยกโป้ค่ะ ยกโป้ น้องอาหมิงทำอะไรคะ
แก้รูบิกครับ
แก้ได้เหรอ
ครับ
จริงอ่ะ
ครับ
อ่ะทำดูสิ แก้ได้กี่สี
ผมแก้ได้สีเดียว
สีอะไร
สีขาวครับ
อืมจะเอาสีขาว อืม
ผมกำลังบิดตัวนี้มันเป็นตัวเส้นอยู่ครับ
อ๋อ
ได้เนี่ยครับได้สีเดียวแล้วครับ
ไหน
อัน เหลือสีเดียวนะครับ ตัวเนี้ย
อืมแล้วมันจะได้ไหมวันนี้
ได้ครับผมกำลัง ทำผมทำอยู่ครับแก้สองหน้า
อ๋อ
ผมเอาหน้าหนึ่งมาด้านนี้ครับแล้วก็ สลับด้านนี้ครับ
โอ้เก่งเก่งเก่งแต่แม่จะดูตอนจบตอนที่มันได้เนาะ
แล้วก็